สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูปอยในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรามาเจอกันในวันพุธที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในวันนี้นะคะคุณครูปอยจะพานักเรียนทำแบบฝึกหัดทบทวน แบบประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์เขียนนะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดทบทวนในสมุดของเรานะคะ วันนี้นะคะ แบบฝึกหัดทบทวนงานในสมุดของเราเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่สามหน้านะคะ มีในส่วนของทักษะการคิดคำนวณ การเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบในเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ ทักษะการคิดคำนวณนะคะ จงหาคำตอบข้อที่หนึ่ง สามร้อยสี่สิบหก บวกจำนวนใดเท่ากับ หกร้อยเก้าสิบห้า กรณีนี้เราเรียกว่าหาจำนวนที่หายไปในช่องที่สอง หาช่องสองลบอย่างเดียวนะคะ หาช่องสองลบอย่างเดียว ดังนั้นเราก็จะนำเลขมากมาลบกับเลขน้อย ก็จะได้ว่า หกร้อยเก้าสิบห้า ลบกับ สามร้อยสี่สิบหกนะคะ เราเขียนในลักษณะแบบนี้นะคะ ในการทดเลข แล้วเราก็หาคำตอบกันทีละหลักค่ะ ข้อนี้นะคะ เรามาดูกันต่อ ห้าลบหกไม่ได้ เราจะต้องยืมเก้าเหลือ แปดได้สิบห้า นะคะ สิบห้าลบหก เหลือเท่าไหร่ลูก เอาหกไว้ในใจแล้วกำนับไปจนถึงสิบห้าค่ะ หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้ทั้งหมด เก้า นิ้วนะคะ ก็จะได้ เท่ากับ เก้า ในหลักหน่วย หลักสิบค่ะ แปดลบสี่ เท่ากับ สี่ หกลบสาม เท่ากับ สาม ดังนั้นนะคะ คำตอบของข้อนี้ก็จะตอบ สามร้อยสี่สิบเก้า นั่นเองค่ะ มาดูกันต่อในข้อที่สองนะคะ จำนวนใดบวก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เท่ากับ แปดร้อยสี่สิบเจ็ด จำนวนใดที่เราต้องการหานั่นก็คือช่องที่หนึ่งนั่นเอง หาช่องหนึ่ง บวกทำลบ ลบทำบวก กรณีนี้เป็นเครื่องหมายบวกให้เราทำ ลบนั่นเองค่ะ ก็จะได้ว่า นำ แปดร้อยสี่สิบเจ็ด มาลบกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ค่ะ ขีดเส้นใต้ด้วยนะคะในการทดเลขของเรา ส่วนที่เป็นคำตอบเราจะขีดเส้นสองเส้นค่ะ เจ็ดลบสามเท่ากับ สี่นะคะเจ็ดลบสามเท่ากับสี่ สี่ลบเก้าไม่ได้ต้องยืมแปดเหลือเจ็ดได้สิบสี่ค่ะ สิบสี่ลบเก้าใช้วิธีการเดียวกันเลยค่ะเอาเก้าไว้ในใจแล้วกำนับจนถึงสิบสี่เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ได้ทั้งหมดกี่นิ้วคะ ห้านิ้วนะคะก็เขียนเลขห้าลงไป เจ็ดลบหนึ่งได้ หกนะคะในข้อที่สองก็จะตอบ หกร้อยห้าสิบสี่นั่นเองค่ะ ข้อที่สาม สี่ร้อยหกสิบเจ็ดลบ จำนวนใดเท่ากับสามร้อยสิบห้า จำนวนใดที่เราต้องการหานั้นอยู่ในช่องที่สอง อยู่ในช่องสองนะคะหาช่องสองลบอย่างเดียว นะคะหาช่องสองลบอย่างเดียว เราก็นำสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ลบกับ สามร้อยสิบห้าค่ะ ลบกับสามร้อยสิบห้านะคะ เด็กๆเขียนเลขให้ตรงหลักด้วยนะคะ จะได้ง่ายในการ คิดคำนวณ เจ็ดลบห้าเท่ากับ สอง อ่ะเจ็ดลบห้าเท่ากับสองนะคะให้เด็กขีดเส้นใต้ ในส่วนที่จะหาคำตอบก่อนนะคะ เจ็ดลบห้าเท่ากับ สองใช่ไหมลูกอ่ะเราเขียนเลขสองลงไปค่ะ หกลบหนึ่งเท่ากับ ห้า สี่ลบสามเท่ากับ หนึ่งนั่นเองค่ะข้อนี้ก็จะตอบ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ไม่ยากเลยนะคะมาดูกันต่อในข้อที่สี่ค่ะ จำนวนใดลบสี่ร้อยเท่ากับสามร้อยยี่สิบหก หาช่องหนึ่งลบทำ ลบทำอะไรคะลูกลบทำบวก ก็จะนำสี่ร้อย นำสี่ร้อยนะคะ มาบวกด้วย สามร้อยยี่สิบหกค่ะ สี่ร้อยนะคะบวกด้วยสามร้อยยี่สิบหก เด็กๆเขียนลงไปเลยนะคะบวกด้วยสามร้อยยี่สิบหก ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะ และขีดเส้นใต้สองเส้นในส่วนที่เป็นคำตอบ ให้เด็กขีดเส้นใต้ด้วยไม้บรรทัดนะคะลูก จากนั้นเรามาหาคำตอบกันศูนย์บวกหกเท่ากับ หกค่ะ ศูนย์บวกสองเท่ากับ สอง สี่บวกสามเท่ากับ เจ็ด นะคะ ข้อนี้ก็จะได้คำตอบคือ เจ็ดร้อยยี่สิบหกนั่นเองค่ะ นี่คือทักษะการคิดคำนวณในส่วนของการบวกการลบนะคะ การหาค่าตัวไม่ทราบค่า ข้อที่ห้า เจ็ดสิบสามคูณเก้า เจ็ดสิบสามคูณเก้า ถ้าเป็นการคูณเลขสองหลักกับหนึ่งหลัก เราก็ใช้วิธีการ ตั้งคูณได้เลยนะคะ เจ็ดสิบสามคูณเก้า หลักของการคูณคือ แทงขึ้นและแทงข้าง นะคะ แทงขึ้นและแทงข้าง ก็จะได้ว่า เก้าคูณสามเท่ากับ ยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ดทด สองนะคะ ตัวทดให้นักเรียนวงกลมด้วย แทงข้างบ้าง เก้าคูณเจ็ดเท่ากับหกสิบสามบวกตัวทดอีกสองเป็น หกสิบห้าใส่ห้าแล้วเตะหกไปข้างหน้าค่ะ ก็จะได้คำตอบคือ หกร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะ มาดูกันต่อในข้อที่หกนะคะ เก้าสิบคูณจำนวนใด เท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบ ข้อนี้นะคะมีศูนย์เหมือนกันเลยละไว้ก่อน เรามาดูกันนะคะ เราก็จะใช้วิธีการท่องสูตรคูณแม่เก้า เก้าคูณจำนวนใดเท่ากับเจ็ดสิบสอง เก้าคูณอะไรคะเด็กๆ แบบว่าเก้าคูณ แปดเท่ากับเจ็ดสิบสอง เราก็จะใส่คำตอบไปเลยค่ะ เป็นเลข แปดนั่นเองค่ะ ไม่ต้องเติมศูนย์แล้ว เพราะว่ามีศูนย์ให้แล้วในตัวคูณอีกจำนวนหนึ่ง โอเคไหมคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ต่อไปเรามาดูกันต่อในข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะเด็กๆ ข้อที่เจ็ด หกคูณสามคูณสอง การคูณแบบนี้เรียกว่าการคูณสามจำนวนนะคะ เราอาจจะจับคู่การคูณตัวใดตัวหนึ่งกันก่อนก็ได้ ในกรณีนี้ครูปอยจะใช้วิธีการนำสามมาคูณกับสองก่อน สามคูณสองเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ สามคูณสองเท่ากับ หกค่ะ สามคูณสองเท่ากับหก ดังนั้นครูปอยก็จะใส่ ตัวเลขไว้ข้างบน ใส่ลูกชิ้นไว้แบบนี้ แล้วเราก็นำหกมาคูณกับหก หกคูณหกเท่ากับ สามสิบหกนั่นเองค่ะ ก็จะได้คำตอบของข้อที่เจ็ดคือสามสิบหกนะคะ ต่อไปมาดูกันต่อในข้อที่แปด ในวงเล็บ ห้าสิบบวกสิบแปด คูณด้วยสี่ การที่เราจะทำโจทย์แบบนี้นะคะให้เราหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน ห้าสิบบวกกับสิบแปดได้เท่าไหร่คะเด็กๆ ห้าสิบบวกกับสิบแปดนะคะเราก็จะมาหาผลลัพธ์กันก่อน ห้าสิบตั้งบวกกับสิบแปด ห้าสิบบวกกับสิบแปดเราบวกได้ตามตัวเลยนะคะ ศูนย์บวกแปดเท่ากับ แปดนะคะ ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก ในวงเล็บเนี่ย ได้หกสิบแปดแล้วเราใส่วงใส่ลูกชิ้นไว้ได้หกสิบแปด จากนั้นนะคะเราก็จะนำหกสิบแปดเนี่ยมาคูณกับสี่ หกสิบแปดคูณสี่จะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นะคะ เราก็เอาหกสิบแปดตั้งแล้วคูณด้วยสี่ สี่คูณแปดเท่ากับ สามสิบสองนะคะใส่สองทดสาม สี่คูณหกเท่ากับ ยี่สิบสี่บวกอีกสามได้ ยี่สิบเจ็ดค่ะใส่เจ็ดแล้วเตะสองไปข้างหน้า ข้อนี้จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบสองนั่นเองค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบสองนะคะนี่คือส่วนของคำตอบ ต่อไปมาดูกันต่อในข้อที่ เก้า หนึ่งร้อยห้าสิบลบ ในวงเล็บห้าสิบหกหารด้วยเจ็ด ห้าสิบหกหารด้วยเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่คะ ท่องสูตรคูณแม่เจ็ด เจ็ดคูณจำนวนใดเท่ากับห้าสิบหกคะ เอ ท่องสูตรคูณได้ว่าเจ็ดคูณ แปด ใช่ไหมลูกเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด แปด ห้าสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบลบแปดได้เท่าไหร่ลูก หนึ่งห้าศูนย์ ลบแปด ศูนย์ลบแปดไม่ได้ ทำอย่างไรคะ ยืมใช่ไหมลูกยืมห้าในหลักสิบ ยืมห้ามา ยืมห้าในหลักสิบมายืมห้าเหลือ สี่ได้สิบสิบลบแปดเหลือ สอง สี่ไม่มี ตัวลบดึงลงมา ก็จะได้คำตอบคือ หนึ่งร้อยสี่สิบสองนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูกันต่อในข้อที่สิบ ในวงเล็บสามสิบหารด้วยห้าคูณสิบสอง สามสิบหารด้วยห้าค่ะ สามสิบหารด้วยห้าท่องสูตรคูณแม่ห้า ห้าคูณจำนวนใดเท่ากับสามสิบ ก็คือห้าคูณกับ หก ห้าหกสามสิบแล้วเอาหกมาคูณกับสิบสอง หกคูณสิบสองเท่ากับ เจ็ดสิบสองนั่นเองค่ะ นะคะ ได้คำตอบคือเจ็ดสิบสองนะคะ ในข้อที่สิบ ผ่านไปแล้วนะคะ ทั้งสิบข้อในทักษะการคิดคำนวณ ต่อไปเราจะมาต่อกันในส่วนของ การเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบค่ะ ข้อที่หนึ่ง ป้าเย็บเสื้อตัวหนึ่งใช้กระดุมห้าเม็ด ถ้าเย็บเสื้อสิบสี่ตัวต้องใช้กระดุมกี่เม็ด หนึ่งตัวใช้กระดุมห้าเม็ด ถ้าเย็บเสื้อสิบสี่ตัวต้องใช้กระดุมกี่เม็ด ข้อนี้นะคะ หาวิธี การหาคำตอบของโจทย์ปัญหาข้อนี้นั่นก็คือใช้วิธีการคูณค่ะ เราก็จะนำ สิบสี่คูณด้วยห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม การเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ เพราะเสื้อมีสิบสี่ตัว แต่ละตัวใช้กระดุมห้าเม็ดนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ที่ถูกต้องคือ สิบสี่คูณห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ดังนั้นเราก็มาหาคำตอบของ สิบสี่คูณห้ากันค่ะ ให้เด็กๆคิดหน้าข้อเลยนะคะ สิบสี่ คูณกับห้า ห้าคูณสี่เท่ากับ ยี่สิบใส่ศูนย์ทดสอง ห้าคูณหนึ่งเท่ากับ ห้าทดอีกสองได้เจ็ด คำตอบข้อนี้ก็คือต้องใช้กระดุมเจ็ดสิบเมตรค่ะ ต้องใช้กระดุมเจ็ดสิบเมตรนะคะ ต่อไปนะคะมาดูกันต่อในข้อที่สอง ขุนสูงหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตร ถ้ายืนบนเก้าอี้จะสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร เก้าอี้สูงกี่เซนติเมตร อยากรู้ว่าเก้าอี้สูงเท่าไหร่ ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ก็จะได้ว่า นำหนึ่งร้อยห้าสิบมาลบกับหนึ่งร้อยสิบห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบลบกับหนึ่งร้อยสิบห้านะคะ เราก็หาผลลัพธ์หน้าข้อได้เลย หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบกับหนึ่งร้อยสิบห้าค่ะ ศูนย์ลบห้าไม่ได้ ให้ยืม ห้าในหลักสิบ ยืมห้าเหลือสี่ได้สิบ สิบลบห้าเหลือ ห้า สี่ลบหนึ่งเหลือ สาม หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ดังนั้นนะคะเราก็จะรู้ความสูงของเก้าอี้คือเท่าไหร่คะ สามสิบห้าเซนติเมตรนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อในข้อที่สามเสื้อราคาตัวละเก้าสิบห้าบาท ซื้อเสื้อเจ็ดตัวต้องจ่ายเงินกี่บาทประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้นะคะ เด็กๆดูดีๆนะหนึ่งตัวคือราคาเก้าสิบห้าบาท เสื้อเจ็ดตัวจะเป็นเงินเท่าไหร่เราต้องใช้วิธีการคูณในการหาคำตอบ แต่เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้โดยนำเจ็ด นะคะ นำเจ็ดมาคูณกับเก้าสิบห้านะคะนำเจ็ดมาคูณกับเก้าสิบห้า ข้อนี้นะคะประโยคสัญลักษณ์ของเราคือ เจ็ดคูณกับเก้าสิบห้านะลูกเพราะว่า มีเสื้อทั้งหมดเจ็ดตัว ตัวละเก้าสิบห้าบาท เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ เจ็ดคูณเก้าสิบห้านะคะ ต้องจ่ายเงินทั้งหมดนำเก้าสิบห้ามาตั้ง แล้วคูณด้วยเจ็ด นะคะ เจ็ดคูณห้าเท่ากับ สามสิบห้าใส่ห้าทดสาม เจ็ดคูณเก้าเท่ากับ เจ็ดเก้าหกสิบสามบวกตัวทดอีกสามเป็น หกสิบหกค่ะ แสดงว่าเสื้อเจ็ดตัวเป็นเงินเท่าไหร่คะเด็กๆ ต้องจ่ายเงิน หกร้อย หกสิบห้าบาท หกร้อยหกสิบห้าบาทค่ะเวลาตอบนะคะให้เด็กตอบเป็นตัวเลขไทยค่ะ นะคะผ่านไปแล้วสามข้อนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะต่อไปนะคะเรามาดูกันในส่วนของแบบประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์ การเขียนสื่อความหน้า ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ค่ะ กิจกรรม ประเมินการอ่านอ่านเรามาอ่านข้อความนี้ไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ บ้านของเด่นอยู่ในซอย แยกจากซอยใหญ่ของหมู่บ้าน ในซอยนี้มีบ้านทั้งหมดสิบสี่หลัง สมาชิกในซอยต่างคุ้นเคยกันดี บ้านทุกหลังจะมีไม้ดอกและต้นไม้ใหญ่ รวมทั้งสัตว์เลี้ยง เด่นนับได้ว่า จำนวนบ้านที่มีสุนัข นะคะจะมีเจ็ดหลัง มีปลา สองหลัง มีแมวนะคะบ้านที่มีแมวมีสี่หลัง และบ้านที่มีนกร้องทุกเช้าจะมีหนึ่งหลัง เด่นจึงทำแผนภูมิรูปภาพนะคะเพื่อแสดงจำนวนบ้านที่มีสัตว์เลี้ยง เพื่อใช้ประกอบการเล่าเรื่องได้ดังนี้ นี่ค่ะบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะเด็กๆดู จากข้อความดังกล่าวนะคะกำหนดให้บ้านหนึ่งหลังแทนจำนวนบ้านหนึ่งหลังคือรูปหนึ่งรูปเนี่ยแทนจำนวนบ้านหนึ่งหลังเลยดังนั้นนะคะเรามาดูก่อนว่าเขาเลี้ยงสุนัขเนี่ยมีกี่หลังลูก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เลี้ยงสุนัขเจ็ดหลัง เลี้ยงปลา สองหลัง เลี้ยงแมว สี่หลังและเลี้ยงนกจำนวนหนึ่งหลัง นะคะ นี่นะคะเราได้ลักษณะแบบนี้ รวมบ้านทั้งหมดก็คือสิบสี่หลังนั่นเอง มาดูกันต่อนะคะข้อที่หนึ่ง เขาให้เราอ่านแผนภูมิรูปภาพแล้วเขียนคำตอบนะลูกข้อที่หนึ่งบ้านที่มีสุนัขมีทั้งหมดกี่หลังคะเด็กๆที่เรานับกันมาอ่ะให้หนูหนูเขียนตัวเลขไว้ด้านหลัง นี้ด้วยนะคะบ้านที่มีสุนัข มีทั้งหมด เจ็ดหลังนั่นเองค่ะ บ้านที่มีปลามี สองหลังค่ะบ้านที่มีแมวมี สี่หลัง และบ้านที่มีนกมีเพียง หนึ่งหลังนั่นเองค่ะเพื่อนบ้านเนี่ย ชอบเลี้ยงอะไรมากที่สุด บอกว่าชอบเลี้ยง สุนัขและชอบเลี้ยงอะไรน้อยที่สุดลูก ชอบเลี้ยงอะไรน้อยที่สุดคะอันนี้ตัดคำว่าที่ออกนะคะ ชอบเลี้ยงนกน้อยที่สุดเพราะมีแค่หลังเดียว ข้อที่สามบ้านที่เลี้ยงแมวมีจำนวนน้อยกว่าบ้านที่เลี้ยงสุนัข เลี้ยงแมวเท่าไหร่ล่ะเลี้ยงแมวแค่สี่หลังหนูใส่ลูกชิ้นไว้ข้างบนเลี้ยงสุนัขเจ็ดหลัง แมวน้อยกว่าเลี้ยงสุนัขน้อยกว่าเปรียบเทียบกันให้เอามาทำอะไรกันลูก เอามาลบสี่น้อยกว่าเจ็ดอยู่ สามหลังนั่นเองค่ะ ในข้อที่สี่ บ้านที่เลี้ยงปลามีจำนวนมากกว่าบ้านที่เลี้ยงนกกี่หลัง บ้านที่เลี้ยงปลา เลี้ยงปลาเท่าไหร่ลูก เลี้ยงปลาเนี่ย สองหลัง เลี้ยงนก หนึ่งหลัง ใช่ไหมคะ ดังนั้นบ้านที่เลี้ยงปลามีจำนวนมากกว่าบ้านที่เลี้ยงนก ก็เอาสองมาลบกับหนึ่งเท่ากับ หนึ่งหลังนั่นเองค่ะ ข้อที่ห้า นักเรียนชอบเลี้ยงอะไรมากที่สุดเพราะอะไร อันนี้นะคะให้เด็กตอบสัตว์ที่นักเรียนชอบเลี้ยงแล้วก็บอกเหตุผลนะคะ อันนี้เป็นความคิดของนักเรียน นะคะ เราอาจจะตอบสัตว์ที่อยู่ในนี้ก็ได้ หรือจะตอบสัตว์ที่ไม่อยู่ในนี้ก็ได้นะคะ สำหรับครูปอยนะ ข้อที่ห้าครูจะยกตัวอย่าง ครูปอยชอบเลี้ยง ครูปอยชอบเลี้ยงสุนัข เพราะ เพราะอะไร ไว้สำหรับเฝ้าบ้าน เพราะมีไว้สำหรับเฝ้าบ้าน เพราะมีไว้สำหรับเฝ้าบ้านนะคะ ก็เป็นเหตุผล ของนักเรียนก็ได้นะคะสำหรับข้อที่ห้า ค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะหน้ายี่สิบเจ็ด ต่อไปมาดูกันต่อในหน้ายี่สิบแปด ให้นักเรียนกากบาททับคำตอบที่ถูกต้อง ข้อที่หนึ่งออมตื่นนอนเวลาห้านาฬิกาสามสิบ นาทีนาฬิกาเรือนใดแสดงเวลาตรงกับที่กำหนด ห้านาฬิกาสามสิบนาทีแสดงว่าเข็มยาวจะต้องตรง กับเลขอะไรลูกนาทีสามสิบนาทีเนี่ย เข็มยาวก็จะต้องตรงกับเลข หกนั่นเอง ข้อไหนคะที่เข็มยาวตรงกับเลขหก กอไก่ขอไข่คอควายเปล่าว่าตอบกอไก่ เนี่ยคะเข็มยาวตรงกับเลขหกแสดงให้เห็นถึงความเป็นสามสิบนาที นะคะ ข้อที่สองถ้าเข็มสั้นอยู่กึ่งกลางระหว่างตัวเลขเจ็ด และตัวเลขแปด และเข็มยาวชี้ที่เลขหกพอดีเป็นเวลาอะไรในเวลากลางวัน เข็มยาวชี้ที่เลขหกพอดีแสดงว่าเป็นเวลากี่นาทีหรอ เป็นเวลา เลขหกพอดีเป็นเวลากี่นาทีคะ สามสิบนาทีหกคูณห้าเท่ากับสามสิบ ดังนั้นมันมีอยู่ข้อเดียวเนี่ยที่มีช้อยเป็นสามสิบนาที ก็ตอบแค่ข้อขอไข่ค่ะ โอเคนะคะก็จะได้ข้อขอไข่นั่นเอง ข้อที่สามค่ะ จากรูปนาฬิกาที่กำหนดบอกเวลาเท่าไรในเวลากลางคืน กลางคืนนะคะ เป็นเวลาเท่าไหร่ลูก เข็มสั้นชี้เลขสิบ เข็มยาวชี้เลขสิบสอง ถ้ากลางคืนเนี่ยก็ต้องนำสิบมาบวกกับสิบสอง สิบบวกกับสิบสองเท่ากับ ยี่สิบสองนะคะ เพราะว่าเลยเที่ยงวันมาแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที เข็มยาวชี้ที่ตัวเลขใด สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที เข็มยาวชี้ที่ตัวเลขใด เข็มยาวเป็นเข็มที่บอกเกี่ยวกับนาที สิบห้านาที เข็มยาวจะชี้เลขอะไรคะเด็กๆ เลขสามนั่นเองค่ะ เลขสามนั่นเองค่ะ ข้อที่ห้า อุ้มเข้านอนอีกห้านาที ยี่สิบสองนาฬิกา นาฬิกาเรือนใดแสดงเวลาดังกล่าว แสดงว่าเข้านอนเนี่ยยังไม่ยี่สิบสองนาฬิกาพอดี ลองดูสิ ข้อคอควายไม่ใช่เลยนะคะ ข้อกอไก่เลยเวลา ยี่สิบสองนาฬิกามาแล้วไม่ใช่ ดังนั้นตอบข้อ ขอไข่นั่นเองนะคะ เกือบจะถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา นะคะ ก็คือเหลือเวลาอีกห้านาทีนั่นเองค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะในหน้า ยี่สิบแปด ต่อไปมาดูหน้า ยี่สิบเก้า ค่ะ กิจกรรมการประเมินการเขียนสื่อความ คำชี้แจง ให้นักเรียนสร้างโจทย์ปัญหาการบวก ลบ คูณ หารละคนจากภาพนี้ เอ๊ะ มีพ่อค้าขาย ผลไม้เยอะเลยนะคะ มีผักผลไม้เยอะเลย เราจะสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพที่กำหนดให้ได้อย่างไรคะ ครูปอยกตัวอย่างนะคะ แม่ซื้อแตงโมสามผล ราคาผลละ ยี่สิบห้า บาท ให้เงินคนขายไป หนึ่งร้อย บาท แม่จะได้รับเงินทอนกี่บาท นี่นะคะ ในส่วนของการสร้างโจทย์ปัญหาเด็กๆอาจจะ เอาในรูปแบบอื่นก็ได้ แต่โจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารละคนจะต้องมีมากกว่าหนึ่งวิธีในโจทย์นั้น โอเคไหมคะ นี่นะคะเป็นเพียงตัวอย่างที่ครูยกมาให้นักเรียนได้ทำในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ เนื้อหาก็ได้จบลงแล้วนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้า ฝากเด็กทบทวนบทเรียนที่ครูปอยได้สอนในวันนี้ด้วยนะคะ หากหนูดูไม่ทันหนูสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้ตามคลิปวิดีโอดังกล่าวนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ